อืม ธัญทิพย์มากินด้วยกันจ้ะธัญทิพย์ อ่ะร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองบ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสองนะจ๊ะ เปิดแล้วเปิดแล้วถึงหกโมงเย็นเสาร์อาทิตย์มากินได้เลยจ้า ข้าวซอยไก่ข้าวซอยไก่ข้าวซอยไก่น่ากินมากจ้ามากินได้เลยจ้าอืม มากินเลยนะจ๊ะร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปเป็นใบใบหยกสองบ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสองนะจ๊ะเปิดเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์สิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นสิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นมากินได้เลย ห้าสิบบาทห้าสิบบาทห้าสิบบาทจ้าขายถูกมากห้าสิบบาทเองนะจ๊ะ อืม จะกินแล้ว รอไอ้ไอ้เนี่ยเดือดมันเสียเวลาชิบหายกูจะกินแล้วกูทนไม่ไหวแล้ว ข้าวซอยไก่จ้ะข้าวซอยไก่จ้า อืม มีผักกาดดองนะจ๊ะกระหอมซอยอร่อยมากจ้า อืม อืม อืมอร่อย อืม ผักกาดดองกับหอมซอยแล้วก็กินกับหมี่กรอบนี่จ้ะอร่อยมากจ้า อืม อร่อยมากจ้ะ ให้ดูจ้ะ ห้าสิบบาทห้าสิบบาทมากินได้เลยจ้ะ ข้าวซอยไก่ข้าวซอยไก่เห็นไหมคะ อร่อยมากๆค่ะ อืมนี่เห็นไหม ตากล้องเก่งมาก ใครอยากกินนะคะทักไลน์มาก็ได้โทรมาก็ได้ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองค่ารถคิดตามระยะทาง ข้าวซอยไก่ข้าวซอยไก่ชุดละห้าสิบบาท คือแม่อยากจะกินอะไรอ่ะแม่ก็ แม่ก็โอนเงินมาให้เขาแล้วก็ถ่ายรูปไปให้เขาดูอ่ะเอาหาใน Google แหละหาใน YouTube อ่ะส่งไปให้เขาดูไง อืม